กิจกรรมเชื่อมโยงผู้ประกอบการภาคอุตสาหกรรมเกษตรสู่ตลาดท่องเที่ยวนี้นะคะ ก็เกิดขึ้นจากความตั้งใจนะคะของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะคะ โดยศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมที่ได้เล็งเห็นความสำคัญนะคะ ในการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากของประเทศ โดยการพัฒนาผู้ประกอบการภาคอุตสาหกรรมเกษตรเชื่อมโยงกันกับผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชน เพื่อที่จะผลักดันกลุ่มผู้ประกอบการนี้นะคะ คือให้มีขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศค่ะ จะเห็นได้ว่าจากช่วงที่ผ่านมานะคะ จากสถานการณ์ของการติดเชื้อโรคไวรัสโคโรนา 2019 หรือว่าโควิด-19 เนี่ยนะคะ ก็ทำให้ผู้ประกอบการในส่วนของชุมชนนะคะ ก็คือทำให้ไม่สามารถขายสินค้าได้ เขาขาดรายได้จากการขายสินค้าทางด้านอุตสาหกรรมเกษตร อาหารผลิตภัณฑ์สมุนไพร รวมถึงของใช้หัตถกรรมต่างๆ การขาดรายได้จากการที่นักท่องเที่ยวนะคะ ก็คือไม่สามารถที่จะเข้าไปท่องเที่ยวในชุมชนได้ โดยศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 3 นะคะ เราคิดกิจกรรมนะคะที่จะมาพัฒนานะคะ ผู้ประกอบการกลุ่มนี้ โดยการที่เราคิดว่าเป็นการเชื่อมโยงผู้ประกอบการที่มีความเข้มแข็งมีศักยภาพของพื้นที่ มีทั้งกลุ่มผู้ประกอบการที่เป็นฟาร์มที่เป็นต้นทางที่เป็นเกษตรต่างๆ แล้วก็เชื่อมโยงกับผู้ประกอบการภาคการผลิตก็คือวิสาหกิจชุมชนเชื่อมโยงกันกับกลุ่มจุดขายนะคะ หรือว่าผู้ประกอบการที่มีแหล่งจำหน่ายสินค้า หรือว่าที่เป็นแลนด์มาร์คของพื้นที่ ที่มีศักยภาพด้านการท่องเที่ยว โดยการขับเคลื่อนนะคะเรื่องของการตลาดออนไลน์หรือ digital marketing เข้ามาให้องค์ความรู้กับผู้ประกอบการกลุ่มนี้ เพื่อที่จะได้บอกเล่าเรื่องราว สิ่งดีๆในชุมชนนะคะนำเสนออัตลักษณ์ภูมิปัญญา หรือว่าวัฒนธรรมของท้องถิ่นเพื่อที่จะเผยแพร่นะคะ สู่สังคมในประเทศและก็ต่างประเทศ
สังเกตไหมฮะว่ามูลค่าตลาดมันลดไปด้วย เมื่อกี้เรา 70 กว่าล้าน นี่เหลือ 30 กว่า 39 ล้าน เห็นอะไรไหมมาแล้วน้องใหม่ วิ่งเป็นจรวดเลย เห็นไหม Facebook มาแล้ว พี่มาร์คซักเคอร์เบิร์ก ข้างบนเป็น Amazon ขายหนังสือ
ถ้าถามถึงว่าผลตอบรับนะคะที่ได้รับตอนนี้ก็จะเห็นว่าผู้ประกอบการของเรานะคะ ทั้ง 8 กิจการมีการรวมกลุ่มกันที่เหนียวแน่นนะคะ มีการสร้างกลุ่มขึ้นมานะคะ ก็คือเป็นชื่อว่าเครือข่ายสวนยางกลางนาชัยนาทกลางใจ
ชัยนาทนะคะเป็นเมืองมหัศจรรย์เรื่องการเกษตร มีเขื่อนเจ้าพระยาที่กักเก็บน้ำไว้เพื่อว่าเลี้ยงเรื่องการเกษตรกรเนี่ยทำนา2 ปี 7 ครั้งถึง 8 ครั้ง สวนยางกลางนาชัยนาทกลางใจเป็นศูนย์รวมและเป็นเครือข่ายที่กลุ่มเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน โรงแรม ร้านอาหารที่รวมกลุ่มท่องเที่ยวทั้งหมด
ที่2นะคะก็คือว่ามีแนวคิดในการพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือสินค้าหรือบริการต่างๆ เพื่อจะตอบสนองกับกลุ่มลูกค้านะคะในอนาคตลำดับที่ 3 ที่สำคัญที่สุดค่ะก็คือว่าตอนนี้ผู้ประกอบการของเรานะคะ ได้เห็นถึงความสำคัญนะคะของเรื่องของการทำตลาดออนไลน์ค่ะ เรื่องของการถ่ายภาพยังไงให้สวยงาม
เคยคิดไหมคะว่าคุณจะถ่ายภาพกับควายกับวัวกับแพะกับแกะของคุณแบบนี้บ้างแต่พอเขาถ่ายแบบนี้มันได้อารมณ์ความรู้สึกที่แบบโอ้ยฉันอยากไปเที่ยวเธอจังได้เห็นทัศนคติของเจ้าของฟาร์ม
การสร้างเรื่องราว storytelling ต่างๆ เพื่อที่จะเอาไปสื่อโฆษณาหรือประชาสัมพันธ์บนเพจ Facebook ซึ่งตอนนี้ทั้ง 8 กลุ่มก็มีเพจของตัวเองนะคะ ที่จะใช้ประชาสัมพันธ์คอยต้อนรับหรือว่าบอกข่าวเรื่องราวต่างๆ ให้กับนักท่องเที่ยวทุกๆ คนได้รับทราบ
พอมาเรียนเนี่ยทำให้รู้มากขึ้นว่าเราจะเล่าเรื่องราวผลิตภัณฑ์เราอย่างไร เราจะสื่อถึงนักท่องเที่ยวอะค่ะให้รู้จักฟาร์มเราอย่างไร เดิมทีหนูจะออนไลน์เพียงแค่ประมาณ 10%แต่ตอนนี้เกือบ 100%เป็นออนไลน์หมดเลยค่ะ ถือว่าโครงการมาช่วยได้ทันเวลาเลย ช่วยทั้งสอนเทคนิคการถ่ายภาพ เพราะว่าในการขายออนไลน์ภาพอะค่ะ หนูว่าสำคัญที่สุดการสื่อความหมายของคำพูดที่สื่อไปถึงลูกค้าอะค่ะ จากการได้มาเรียนโครงการนี้ถือว่าสำคัญมากค่ะ แล้วก็ดีมากเลยค่ะ วิทยาการสอนดีค่ะ สอนไม่เครียดค่ะ คือบอกตามตรงเลยค่ะ เรียนแล้วไม่เครียด ถึงจะยุ่งแค่ไหนก็คืออยากเรียนนะคะ
ผมว่าเป็นคนที่อบรมหลายโครงการมากนะ แต่โครงการนี้มาตอบโจทย์ผมตรงที่ว่ามันเป็นทริคเล็ก ๆ ที่เรามองข้ามไป เราเหมือนแบบเฮ้ยเราเจอตัวตนของเราที่ใช่อะเราเจอเขาเรียกคอนเทนต์คำจำกัดความหรือไม่ก็แบบภายใต้แบรนด์เราได้เจอของเราเองที่แท้จริงครับในโครงการนี้ปกติผมเกือบจะเป็นน้ำล้นแก้วเนาะแต่ครั้งนี้คือเรายอมเปิดใจเอาวะกูไม่ได้ทำอะไรกูอบรมก็ได้ <laughs> แต่พออบรมแล้วเฮ้ยมันใช่อ่ะมันเหมือนแบบเราเคยเบื่อการอบรม แต่พออบรมแล้วเอ้ยเราได้อะไรเพิ่มมากขึ้น ก็มาต่อยอดในเรื่องของการเป็นผู้ประกอบการเรามากขึ้น อยากจะขอบคุณศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาค 3 นะครับที่ได้มีโครงการนี้ทำให้แบบเริ่มเข้ามาพัฒนาผู้ประกอบการในหลาย ๆ มิติ ก็คือหลาย ๆ หน่วยงานเข้ามาช่วยส่งเสริมผู้ประกอบการก็ทำให้ผู้ประกอบการแบบเหมือนมีทิศทางที่ชัดเจนขึ้นไปได้รวดเร็วขึ้น
อันนี้ก็ต้องขอบคุณศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่3นะครับที่นำวิทยากรและอาจารย์ต่างๆ เข้ามาให้ความรู้ในการทำเกษตรให้เป็นเกษตรเชิงท่องเที่ยวนะครับแล้วก็สร้างรายได้เพิ่มให้กับเกษตรกรของเราด้วยนะครับไม่ได้แค่ผมคนเดียวแต่ว่าหลายๆท่านที่เข้ามาร่วมอบรมนะครับก็ได้ความรู้ต่างๆ เข้าไปด้วย อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณในสิ่งหนึ่งเลยครับมันเป็นการที่ทำให้เกษตรกรต่างๆ ที่เข้ามาร่วมเนี่ยเกิดการเขาเรียกแชร์ลิงกันหรือรวมกลุ่มกันนะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีความเข้มแข็ง แล้วก็ผลิตสิ่งดีๆ ให้กับผู้ที่สนใจ หรือผู้ที่ต้องการบริโภคสินค้าทางการเกษตรที่เป็นแปรรูปมากขึ้นนะครับสำหรับผมเนี่ยอยากให้จัดทุกเดือนเลย <laughs> ถ้าเป็นไปได้นะครับ เพราะผมมองว่าคือด้วยณปัจจุบันในโซเชียลนะครับหรืออีคอมเมิร์ซเนี่ยมันก้าวกระโดดแบบคือรวดเร็วอะมากๆครับอย่างปีหน้าผมก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรมาอีกเป็นไลฟ์สดเป็นอย่างอื่นอีกที่มันจะก้าวไปอีกขั้นหนึ่งนะครับทางเกษตรกรต่างๆ หรือคุณลุงผมหรือผมเนี่ยก็ต้องปรับตัวไปเรื่อยๆให้ทันกับผู้บริโภค หรือในยุคปัจจุบันที่เป็นเรื่องของโซเชียลที่มันรวดเร็วขึ้นนะครับ
ก็เราได้ความรู้ เพิ่มมากขึ้นค่ะ รู้จักการทำงานเป็นหมู่คณะ ทุกคนจะต้องก้าวไปด้วยกันเงี้ย อย่างคนเราไม่ได้ อย่างเราอายุมากไม่ได้น้องที่ต่างวัยกับเราก็จะมาช่วยเสริมให้เราทำได้ค่ะ เรื่องไม่รู้เลยก็เทคโนโลยีค่ะ การตลาดออนไลน์ก็ต้องให้น้องทำให้ เพราะเราทำไม่ได้ เพิ่มมากขึ้นค่ะ เพราะอาจารย์เลสอนเรื่องทำซูมค่ะ การตลาดออนไลน์ก็รู้มากขึ้นค่ะ ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 3 นะคะ ดูแลกลุ่มทุกกลุ่มหลายๆจังหวัดค่ะ ดูแลเป็นอย่างดีแล้วก็ทำต่อยอดให้ทุกอย่าง โดยเฉพาะสวนสารพัดดีค่ะ
เหมือนไม่เชิงอบรม เหมือนการให้ความรู้ เหมือนการจะต่อ story ของพวกเราอีกเที่ยวหนึ่งคิดว่าจะต้องมีโครงการที่จะต่อ story อีกครั้งหนึ่งให้กับกลุ่มจักสานจังหวัดชัยนาทแน่นอน
เป็นการอบรมที่มีประโยชน์มากอะค่ะ เพราะว่าในเนื้อหาเนี่ยจะสอนให้เราเริ่มต้นรู้จักเกี่ยวกับลูกค้าของเรา ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญมากอะค่ะสำหรับการขายของปัจจุบันนี้ค่ะ คือเราจะต้องมองในส่วนของลูกค้าเราให้ถูกเพื่อผลิตสินค้าเนี่ยค่ะให้ตรงกับกลุ่มลูกค้าของเราอะค่ะ เพราะว่าแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็เรื่องของการเล่าเรื่องหรือว่าเป็น story เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ความเป็นไปเป็นมาของกลุ่มเราอะค่ะทำให้แบบในส่วนนี้จะเป็นประโยชน์มากสำหรับชุมชนนะคะ เพราะว่าได้นำเสนอจุดเด่นแล้วก็เอกลักษณ์ของแต่ละชุมชนนำเสนอออกไปให้กับผู้บริโภคเนี่ยรับรู้แล้วก็สร้างเป็นจุดเด่นของตัวสินค้าให้กับชุมชนได้ค่ะ
ถามแบบนี้ก่อนหน้าจะเข้ามาเรียนโครงการนี้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องออนไลน์ไหม
แทบจะไม่ค่อยได้รู้จริงจังเท่าไหร่อะค่ะ ถือว่าเป็นเคสที่คือเข้ามาแล้วเหมือนเราได้ทำแบบจริงจังอะค่ะ ที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยได้เรียนรู้อะไรเท่าไหร่อะ
ก็เรียกว่าเป็นครั้งแรกที่ได้แบบว่าอยู่ในออนไลน์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็คือเต็มตัวครั้งแรก
แล้วได้ความรู้อะไรบ้างคะเอาไปใช้ในการเปิดร้านออนไลน์
ก็ตอนนี้หลังจากที่ได้ทำแล้วเนี่ยค่ะ มีคนรู้จักมากขึ้น ออเดอร์ก็จะมี ทางเพื่อนๆหรือที่รู้จักอะค่ะ เริ่มติดต่อมาให้ส่งสินค้าตัวอย่างอะไรเงี้ยค่ะ ให้ส่งไปให้ test แล้วก็ตอนนี้ปริมาณการทำก็เริ่มมีการเพิ่มยอดขึ้นนะคะณตอนนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเคสขายส่งอะค่ะ ก็จะมีหลักๆ ตอนนี้เข้ากรุงเทพกับอุทัยธานีค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมี เดียวเนี่ยเราจะรู้ว่าเราจะได้ประมาณกี่ถุงหลังจากออเดอร์เพิ่มเราจะทำยังไงให้ทันต่อลูกค้าก็เลยตอนนี้จาก1กระทะเป็น2กระทะค่ะแล้วสื่อออกไปเนี่ยคนรู้จักกล้วยเบรกแตกบ้านท่าแก้วเยอะมากค่ะจากเพื่อนที่อยู่ต่างจังหวัดติดต่อมาอะไรเงี้ยค่ะถือว่าโอ้โห happy มากค่ะตอนนี้มีความสุขค่ะ
อืม
แต่ก็เหนื่อยค่ะเหนื่อย เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแต่เห็นตังค่ะ <laughs> อาจารย์
ความสุขที่มาพร้อมกับความเหนื่อย
ใช่ค่ะ เหนื่อยแต่เรามีความสุข
เอออยากพูดอะไรกับศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่3ไหมคะ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณอุตสาหกรรมภาค3มากซึ่งหลังจากที่มีการ ทำกิจกรรมแล้วมีคนรู้จักมากขึ้นแล้วก็เรื่องตลาดเรื่องอะไร feedback กลับมาดีมากค่ะจากเมื่อก่อนนี้แค่ประมาณยอดไม่เยอะค่ะแต่นะตอนนี้ยอดเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆจนตอนนี้เรานั่งเครียดตรงที่ว่าต้องมาวางแผนเรื่องกล้วยที่เราจะต้องเอาจากชุมชนให้ทันกับตลาดที่มีออเดอร์มาค่ะตอนนี้ต้องวางแผนเรื่องทั้งหากล้วยแล้วก็แปรรูปเหมือนเป็นอุตสาหกรรมแล้วค่ะตอนนี้อุตสาหกรรมแบบเต็มตัวแต่เป็นแบบอุตสาหกรรมที่ชาวบ้านนะคะยังไม่ถึงกับแต่อนาคตเราก็หวังว่าเราอยากจะพัฒนาถึงขั้นให้มีแบบการผลิตแบบอย.ค่ะความหวังนะคะตอนนี้ก็คือเหมือนทำนองว่าเราเดินเป็น step แล้วอะค่ะ step จากที่ว่าขายในจังหวัดธรรมดาธรรมดาแต่ณตอนนี้เราขายข้ามจังหวัดแล้วเป็นอีก step ที่เป็นอุตสาหกรรมแล้วค่ะแต่ก็เป็นอุตสาหกรรมแบบครัวเรือนย่อยๆซึ่งตอนนี้กำลังนั่งวางแผนกับชาวบ้านค่ะว่าถ้าออเดอร์มามากกว่านี้หนูต้องหากลุ่มย่อยทำเหมือนกระจายอะค่ะเพราะหนูต้องเป็นคนเริ่มต้นที่
อ่า
test คุณภาพก่อนพอคุณภาพได้ปุ๊บหนูก็จะไปถามชาวบ้านว่าใครจะทำบ้างแล้วก็เหมือนให้ทำอยู่ที่บ้าน แล้วก็แต่คุณภาพออกมาต้องเหมือนกันหนูต้องเป็นคนควบคุมแล้วสอนเขาเหมือนกับที่เราทำอะค่ะเป็นต้นแบบอะค่ะโอ้โห happy ค่ะ
ดี สวัสดี เป็นยังไงบ้างคะเรียนโครงการนี้เข้าโครงการนี้เป็นยังไงบ้าง
ได้ความรู้ครับเยอะมากเพราะว่าทางเกษตรกรทั่วๆไปอ่ะไม่มีโอกาสได้ออกสื่อพอได้ออกสื่อจริงๆแล้วจากความตื่นเต้นในครั้งที่ได้ทำนะฮะมันกลายเป็นแรงผลักดันให้เราผลิตสินค้าที่มีคุณภาพครับออกสู่ผู้บริโภคแล้วก็ หลายๆเรื่องครับหลายๆเรื่องเรื่องของคุณภาพเรื่องของการบรรจุภัณฑ์อะไรพวกนี้ด้วยครับมีส่วนหมดเลยทำให้เราเหมือนมีแรงผลักดันว่าพยายามที่จะรักษาคุณภาพตรงนั้นสู่ผู้บริโภคให้ถึงมือแบบมีคุณภาพจริงๆครับ
เห็นเลยว่าเราไปทำงานกันเนี่ยเรายังไม่มีโลโก้ด้วยซ้ำเนอะน้ำอ้อยแต่เริ่มจะมองเห็นแล้วใช่ไหมว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปในโครงการหาสิ่งที่ได้คุณค่าจากโครงการเลยอะค่ะเป็นยังไงบ้างคะตอบโจทย์ไหม
ใช่ครับ ครับครับ ตอบโจทย์ครับตอบโจทย์มากเลยผมไม่มีโลโก้เรื่องอ้อยนะตอนที่อาจารย์ชมพู่ให้คำว่าอ้อยบ้านมาดนึกขึ้นมาเฮ้ยมันฉุกคิดขึ้นมาเฮ้ยอ้อยบ้านมาดมันก็โอเคเลยนะตอนที่มีแค่โลโก้เรื่องของอ้อยคั้นน้ำอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
พอตอนหลังเนี่ยอาจารย์ชมพู่บอกว่าอ้อยบ้านมาดมันก็โอเคนะก็เลยคุยกันสองคนว่าเฮ้ยเราต้องติดโลโก้เรื่องของอ้อยคั้นน้ำก็คือเราจะเปลี่ยนสติ๊กเกอร์ถ้าเราไปขายในคั้นสดๆอย่างเงี้ยเราขายติดสติ๊กเกอร์ที่มันมีราคาสูงขึ้นอ่ะเราสามารถติดสติ๊กเกอร์ให้เขาได้แล้วก็คือ
อืม อืม
อ้อยบ้านมาด
อืม
ครับแล้วก็แต่ว่าในชุมชนเนี่ยเราก็ยังไม่ได้ติดสติ๊กเกอร์ให้เขานะครับเพราะว่าพอติดสติ๊กเกอร์เข้าไปเนี่ยมันจะมีเรื่องของต้นทุน
อ่า
ที่มันสูงขึ้นเราก็เลยยังไม่ติดให้เขาแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราไปขายกับเขาแบบ
อืม ข้างนอกขายข้างนอก
เราขายเองอะไรเงี้ยเราขายปลีกเองเราก็จะติดสติ๊กเกอร์ให้เขาแล้วก็จะ
อืม อืม
up ราคาขึ้นไปอ้อยบ้านมาดนะครับแล้วก็จะทำสติ๊กเกอร์
อืม
ครับผม
ว้าวอยากจะพูดอะไรกับศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่3ไหมคะ
อยากขอขอบคุณนะครับของอุตสาหกรรมภาค3นะครับที่มาทำโครงการตัวนี้ให้กับเกษตรกรตัวเล็กๆชุมชนเล็กๆนะครับทำให้ชุมชนเล็กๆอยู่ได้พวกเราไม่มีโอกาสถ้าไม่ได้เข้ามาอยู่ตรงนี้แล้วพวกมีเกษตรกรหลายคนนะครับที่ไม่มีโอกาสแบบพวกผมพอพวกผมได้เข้าไปแล้วก็อยากขอขอบคุณทางอุตสาหกรรมภาค3นะครับที่มีโครงการดีๆแบบนี้มาให้พวกเราก็ทำให้พวกเรามีตัวตนมากขึ้นในโครงการมีตัวตน ในจังหวัดเป็นแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดชัยนาทด้วยครับผมอยากขอขอบคุณมากครับ
อืมยอดเยี่ยมเลยอยากจะให้มีโครงการแบบนี้ต่อไปไหมคะ
ใช่ครับอยากให้มีโครงการแบบนี้ยังมีเกษตรกรอีกหลายๆคนนะครับที่ยังมีผลงานแต่ยังไม่มีโอกาสได้เข้ามาถึงจุดนี้ครับ